รอจุฬาจะเน้นไปที่กลุ่มบาลีไวยากรณ์ใหญ่ นะบาลีไวยากรณ์เล็กกับบาลีไวยากรณ์ใหญ่นี่ต่างกันอย่างไร บาลีไวยากรณ์เล็กคือบาลีที่ไม่มีสูตรในการสำเร็จรูป เช่นคำว่าปุริโส ศัพท์เดิมคือปุริสะลงสีปฐมาวิภัตติแปลงสีเป็นโอแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นปุริโสนี่คือการสำเร็จรูปแบบบาลีเล็กแต่ถ้าเป็นบาลีใหญ่ปุริโสศัพท์เดิมคือปุริสะตั้งปุริสะเป็นลิงด้วยลิงตั้งปุริสะเป็นลิงและหลังจากนั้นหลังจากลิง ที่เป็นอากาลันลงสีปฐมาวิภัตติเนี่ยของลิงด้วยสูตรว่าลิงคเถปฐมา หลังจากอากาลันแปลงสีวิภัตติเป็นโอด้วยสูตรว่าโส แล้วก็แยกสระอะแยกพยัญชนะสะออกจากสระอะด้วยสูตรว่าปุพพมโดยตามมัตรังตะเลนาวิโยชเย แล้วก็ลบสระอะหน้าเพราะสระโอหลังด้วยสูตรและปกติสระโอหลังไว้ด้วยสูตรว่าสระโลโปมาเทสาปัจจยติมิสระโลเปตุปกตินำสอเสือซึ่งไม่มีสระไปประกอบกับสระโอตัวหลังด้วยสูตรว่านเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นปุริโสปุริโสอันว่าบุรุษ อันนั้นคือทำสูตรตามบาลีใหญ่คือมีสูตรทำเหมือน เราคิดเลขคิดเลขแบบไม่มีสูตรได้ไหมก็ไม่มีสูตรนี่ก็ไปยากได้เหมือนกันนะไม่ต้องใช้สูตรนะ หักนิ้วมือนิ้วเท้า <laughs> ไม่ต้องใช้สูตรสองสองเป็นสองสองสามเป็นสองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่ไม่ต้องนะไม่ต้องเลยใช้สูตรนับมือนับเท้านับอะไรก็แล้วแต่นะใช้สูตรด้นอะไรก็ไปได้แต่ถ้าเราจำสูตรคูณได้ จำได้ทันทีห้าหกสามสิบอ่ะจำได้ทันทีทำไมมีสูตรไว้ให้นะจะใช้สูตรคูณก็สำเร็จเร็วถ้าใช้สูตรคิดนะคิดแล้วก็คำนวณเอานะผิดก็มีถูกก็มีแต่สูตรคูณนั้นก็แน่นอนอันการที่เรียนบาลีไวยากรณ์ถ้าไวยากรณ์ที่มีสูตรเรียกว่าไวยากรณ์ใหญ่ ถ้าไวยากรณ์ที่ไม่มีสูตรเรียกว่าไวยากรณ์เล็กไวยากรณ์เล็กเล็กสุดๆเท่ากับหยดน้ำหยดหนึ่ง ไวยากรณ์เล็กเล็กสุดๆเท่ากับหยดน้ำหยดหนึ่งเป็นไวยากรณ์เล็กมากๆที่เรียนอายุผู้กามเรียกว่าสัทธพินทุ ไวยากรณ์หยดน้ำ ไม่รู้เล็กขนาดไหน <coughs> น่าไม่ได้เอาหนังสือมาให้ดู เล็กสุดๆเรียกว่าสัทธพินทุไวยากรณ์เล็กเล็กมากๆเลย คนเรียนแบบนั้นแต่ตอนนี้มีเล็กกว่านั้นอีก เล็กนี้มีเล็กกว่านั้นอีกบาลีเรียนง่าย เล็กกว่านั้นอีก ทำไมต้องทำเล็กๆขึ้นมาอ๋อให้ดูทีเดียวเห็นหมดนะดูทีเดียวเพื่อที่จะเห็นหมดในสมัยก่อนในสัทธพินทุก็ประมาณสักยี่สิบสามสิบหน้านะ แต่สัทธพินทุนี่โยมเรียนแล้วสามารถพูดบาลีได้ นะเรียนแล้วพูดใช้ภาษาบาลีสื่อภาษาบาลีได้นะก็เป็นไวยากรณ์เล็กสัทธาเป็นสุเพราะฉะนั้นกลุ่มของไวยากรณ์เล็กเนี่ยมีมากมาย เป็นไวยากรณ์เล็กเรียนแบบเจ็ดวันไวยากรณ์เล็กเรียนแบบสามเดือนไวยากรณ์เล็กเรียนแบบหกเดือนไวยากรณ์เล็กเรียนแบบแปดเดือนไวยากรณ์เล็กเรียนแบบหนึ่งปีหนึ่งปีนะฮะอันนั้นคือกลุ่มของไวยากรณ์เล็กมีมากมายในพม่าก็มีในเมืองไทยก็มีมีหลายเล่มหลายอย่างหลายคัมภีร์นะ นะนั่นก็กลุ่มของไวยากรณ์นะในเมืองไทยนี่ก็จะเน้นไวยากรณ์เล็กเนี่ยหลายสำนักหลายรูปแบบมาก แต่ไวยากรณ์ที่มีสูตรคือไวยากรณ์ใหญ่ไวยากรณ์ใหญ่จะมาตรฐานนะมาตรฐานว่าให้เหตุผลได้ถ้าไวยากรณ์เล็กอย่าถามหาเหตุผล ท่านจะบอกได้เฉพาะหลักภาษา ถ้าเอาเหตุผลมาใส่มันจะเกินเกินจากความเป็นไวยากรณ์เล็กนะที่ไม่พอหนึ่งแล้วก็มันจะเกินมาตรฐานของไวยากรณ์เล็ก ไวยากรณ์เล็กคือว่าให้เห็นภาพรวมแค่นั้นเองนะแต่ไวยากรณ์ใหญ่เนี่ยทุกคำบอกเหตุผลได้ทำไมต้องลงสีปฐมายพัฒมาลงสีปฐมายพัฒมาแล้วแปลในอันอื่นได้ไหมเช่นคำว่าเตนะสัมมเยนะเป็นตติยาพัฒเราไม่แปลว่าตติยาพัฒแปลเป็นสัตตมีพัฒได้ไหมไวยากรณ์ใหญ่บอกได้ เป็นตติยาลงในอัตสัตตมีหรือทุติยาลงในอัตสัตตมีเช่นเอกทิวสังเอกทิวสังลงอังทุติยาพัฒแต่แปลในอัตสัตตมีว่าแปลว่าในวันหนึ่งนะในลักษณะนี้เป็นต้นนะที่กฎของภาษานะฮะ ต่อไปเราทราบแล้วภาษาบาลีว่ารักษาได้อย่างไรถ้าใช้บาลีเขียนด้วยลอลิงเป็นบาลีเล็กถ้าเขียนด้วยบาลีลอจุฬาเป็นบาลีใหญ่ก็ใช้ต่างกันตรงนี้ และหลังจากนั้น ที่เราจำเป็นต้องเรียนภาษาบาลีเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยแสดงไว้ งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดทำไมจึงงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุด เพราะพระดำรัสของพระองค์พุทธองค์นั้นบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยอรรถและพยัญชนะ อรรถะคืออะไรพยัญชนะคืออะไร พยัญชนะเนี่ยถึงพร้อมด้วยอรรถและพยัญชนะคำว่าพยัญชนะพอพูดถึงพยัญชนะปุ๊บเราก็ได้ถึงตัวอักษรสระพยัญชนะแต่คำว่าถึงพร้อมด้วยอรรถและพยัญชนะพยัญชนะในคำว่าถึงพร้อมด้วยอรรถและพยัญชนะนั้นหมายถึงพยัญชนะบทหกประการ พยัญชนะบทหกประการที่จะทำให้เราทราบว่าธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีความนะฮะงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามที่สุดได้อย่างไรนะ อันนั้นก็เรื่องของธรรมะและต่อไปเนี่ยเรียนภาษาบาลีเรียนเพื่อให้รู้อรรถ รู้พยัญชนะ รู้อรรถรู้พยัญชนะพอพูดถึงรู้อรรถรู้พยัญชนะนี้เราก็นึกถึงว่าอัตถะนี่คือความหมายของศัพท์พยัญชนะคือตัวศัพท์ อันนี้คือความรู้พื้นฐานของเรา นะรู้อรรถรู้พยัญชนะคือรู้ไงรู้พยัญชนะก็คือคำคำนี้นะมันมีตัวพยัญชนะอักษรอะไรบ้างแล้วก็อัตถะคำนี้มันแปลได้อะไรมันแปลความหมายว่าอย่างไรอันนี้คือความรู้สึกเดิมๆแต่ต่อไปนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วอัตถะในที่นี้มีสามอย่าง ไม่ใช่อรรถของคำศัพท์ฉบับเดียว และพยัญชนะก็มีหกอย่าง ไม่ใช่พยัญชนะที่เป็นตัวอักษร คือถ้ารู้เฉพาะตัวพยัญชนะตัวอักษรเนี่ยยังไม่เป็นพยัญชนะรู้ทั้งอรรถทั้งพยัญชนะไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเราที่จะรู้ต่อไปก็คือรู้อรรถะสามอย่างแล้วก็รู้พยัญชนะ พยัญชนะปะทะบทของพยัญชนะมีหกอย่างแต่ก่อนจะไปถึงหกอย่างเนี่ยเราก็เรียนส่วนย่อยนะปลีกย่อยไปก่อนเพราะฉะนั้นอรรถะสามอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้นะจากภาษาบาลีมีอะไรบ้างอ่านพร้อมกันอรรถะคือเนื้อความมีสามอย่างคือ
อัฏฐะคือเนื้อความมีสามอย่างคือ หนึ่งโลกียธะเนื้อความที่เป็นโลกียธรรม ได้แก่โลกียจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปด สองโลกุตตรัตถะ เนื้อความที่เป็นโลกุตตรธรรมได้แก่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง สามโวหารัตถะเนื้อความที่เป็นโวหารบัญญัติ ได้แก่มนุษย์ภูเขาแม่น้ำวัตถุเป็นต้น ผู้จะเข้าใจในอัตถะทั้งสามนี้ได้อย่างถูกต้องเพราะได้ศึกษาหลักพยัญชนะคืออักษรจนเข้าใจดีแล้ว หากไม่เข้าใจหลักพยัญชนะ จะเป็นเหตุให้เข้าใจอัตถะทั้งสามนั้นผิดพลาด พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ชเวเม ภิกขเวธัมมาสัทธัมมัสสะสัมโมสายะอันตรธานายะสังวัตตันติกตเมภเว ทุน